สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนอวกาศนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ คูปองเท่านั้นนะครับผมลุ้นรับ skin มากมายเลยไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งใช้ห้าคัมภีร์ขั้นสูงหรือว่าสามสิบคูปองนั่นเองสุ่มห้าครั้งใช้ยี่สิบห้าคัมภีร์ขั้นสูงนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมขนเอา skin นะครับผมมาทั้งหมดหก skin ด้วยกันรวมไปถึงกรอบโปรไฟล์ Valor Pass ซีซั่นหกด้วยนะครับผมเป็นกรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ skin แรกนะครับเป็น skin ของผู้เล่นนะครับผมเป็น skin Esteem นั่นเอง skin คอสมอสนะครับ skin นี้ต่อไปนะครับเป็น skin ของวูคองนะครับ skin Esteem นะครับผม skin Cyber Core นะครับผมต่อไปนะครับผม skin ที่สามเป็น skin ของลิกเตอร์นะครับผมเป็น skin limited สีส้มนะครับ
สู่ความมืดมิดเราต้องสู้
ต่อไปนะครับผม skin ที่สี่เป็น skin ของแอนเนตนะครับ limited สีส้มเหมือนกันนะครับผม
How strong the wind, I will not be blown away.
skin ที่ห้าเป็น skin ของคาเฟนี่นะครับ
จงดื่มด่ำกับการแสดงของฉันซะ
skin ระดับ legend เนาะและ skin สุดท้ายนะครับผมเป็น skin ของเอเลนนะครับผม skin ระดับ legend นั่นเองนะครับ
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับหก skin ที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองรวมไปถึงมีโอกาสได้รับท่าเต้นของทูเลนท่าเต้นของลิงหรือวูคองนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงมีโอกาสได้รับพวกเป็นส่วนประกอบ skin นะครับผมอ่าแล้วก็รูปโปรไฟล์ด้วยนะครับผมแล้วก็ยานอวกาศนะครับตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึงยี่สิบชิ้นเลยนะครับผมก็สำหรับยานอวกาศสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่มันก็จะมีให้เราแลกเนาะก็อย่างเช่นกรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับผมซีซั่นหกก็อยู่ที่ห้าสิบเลยนะครับผม ส่วน skin ที่เป็นระดับ Extreme ใช้อยู่ที่ สามสิบแปด นะครับลิกเตอร์ สิบแปด เนาะแอนเนต สิบแปด คาเฟนี่ สิบแปด เอเลนก็ สิบแปด นั่นเองนะครับผม ส่วนท่าเต้นหรือว่าส่วนประกอบ skin อื่นๆใช้อยู่ที่อย่างละ หก นะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับวงแหวนอวกาศตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับ ในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่ ห้า คูปอง เอ้ย ห้า คัมภีร์ขั้นสูงนะครับ หรือว่า สามสิบ คูปองนั่นเอง โอกาสได้รับ skin ถาวรหรือว่ากรอบโปรไฟล์อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม ยานอวกาศอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับท่าเต้นส่วนประกอบ skin หรือว่ารูปโปรไฟล์อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีโมจิเอฟเฟกต์อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ กิจกรรมวงแหวนเวทมาทั้งทีนะครับผมมันก็จะมีคัมภีร์ลดราคานะครับผมนี่นะครับ ชิ้นละ สอง คูปองเท่านั้นนะครับผม ยี่สิบห้า ชิ้นก็จะตกอยู่ที่ ห้าสิบ คูปองเท่านั้น ผมก็ทำการซื้อเลยนะครับผม ได้มาแล้วนะครับ ยี่สิบห้า คัมภีร์ขั้นสูงนะครับผม จากนั้นเราก็จะไปทำการสุ่มกันนะครับ ผมจะสุ่มทีละครั้งนะครับผมทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกัน มาลุ้นกันว่าในการสุ่ม ห้า ครั้งของผมเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม มาดูกันเลย ครั้งที่หนึ่งนะครับ จัดไป จะได้อะไรเนาะ มาลุ้นกันดู ครั้งที่หนึ่งออกเลยนะครับผม สองชิ้นนะครับ ยานอวกาศนะครับผม ต่อไปนะครับผม ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองได้เกลือนะครับผม ต่อไปครั้งที่สามแล้วนะครับผม จะได้อะไรมาลุ้นกัน ครั้งที่สามก็ได้มาอีกสองชิ้นนะครับผม ค่อนข้างออกง่ายเลยนะครับ ต่อไปครั้งที่สี่นะครับผม โอกาสมันอยู่สูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่ได้ยานอวกาศเนาะ อ่า นี่ก็ได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับผม ต่อไปครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้านะครับ จะได้อะไรมาลุ้นกันต่อ ครั้งที่เฮ้ย ครั้งที่ห้าได้กรอบโปรไฟล์นะครับผม โอกาสออกคือ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผมได้กรอบโปรไฟล์วิบวับเลยนะครับผม เฮ้ย ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะออกจริงๆนะครับผม กรอบโปรไฟล์ซีซั่นหกนะครับผม เป็นกรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับผม โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม เราได้กรอบโปรไฟล์มาเลยนะครับผม ถือว่าคลิปนี้ไม่เกลือแล้วนะครับผม ถือว่ามีดวงมากๆเลยนะครับผม เอาเป็นว่าสรุปเลยนะครับ ผมสุ่มไปทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับผม ได้ยานอวกาศมา ห้า ชิ้น แล้วก็กรอบโปรไฟล์มา หนึ่ง กรอบนะครับผม เดี๋ยวเราก็ลองไปรับของรางวัลกันดูนะครับ มันน่าจะเข้ามาในที่คลังเลยนะครับผม นี่นะครับผม ได้มาจริงๆนะครับ นี่กรอบโปรไฟล์ไวรัลพาสซีซั่นหกนะครับผม วิบวับสวยงามนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้ละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวนอวกาศนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลย rate ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับผมยานอวกาศก็ออกค่อนข้างง่ายนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆนะครับก็คลิปนี้ไม่เกลือนะครับผมโอเคก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยนะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับยี่ห้อผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ